สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องนบูธพระเครื่องเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมมี พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีมาให้ดูเป็นความรู้พื้นฐานนะครับว่าพิมพ์ต่างๆพิมพ์อย่างนี้เรียกว่าอะไรพิมพ์อย่างนี้เรียกอะไรแล้วก็ หมึก ยันตราประทับสีต่างๆมีความหมายว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับเป็นพระเครื่องในรับความนิยมรุ่นหนึ่งนะครับในเพราะว่ามีประวัติการสร้างที่ชัดเจนนะครับพิธีใหญ่และก็มวลสารดี เหมาะสำหรับผู้ที่ศรัทธาสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับรุ่นนี้ประวัติการสร้างคือสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ในวาระเพื่อรำลึกถึงวันคล้ายวันมรณภาพครบหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำรายได้ไปทำนุบำรุงพระอุโบสถ วัดระฆังโฆสิตารามและสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพิธีพุทธาภิเษกนั้นจัดกันยิ่งใหญ่ครับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับณ พระอุโบสถวัดระฆังนะครับโดยนิมนต์พระเกจิจากทั่วประเทศ มากกว่าหนึ่งร้อยสิบสองรูปมาร่วมปลุกปลุกเสกนะครับ มีหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการามหลวงพ่อ จือวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อทิมวัดพระขาวหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับแล้วนอกจากนี้ก็มีเกจิอีกหลายท่านนะครับที่มาร่วม ปลุกเสก ในวาระนั้นนะครับ พิมพ์ต่างๆก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าพิมพ์เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าพิมพ์ต่างๆเนี่ย แต่ละพิมพ์เขาเรียกกันว่าอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์พระประธานแบบไหนเป็นประธานแบบไหนเป็นเกศบัวตูมนะครับ และแบบไหนเป็นพิมพ์เจดีย์ส่วนมวลสารเนี่ยรุ่นนี้นะครับมวลสารรุ่นนี้ก็ จะนำมวลสารเก่าจากทางวัดระฆังครับไม่ว่าจะเป็นมวลสาร เก่าของสมเด็จพระจันโตเศษ พระสมเด็จกุวัดระฆังเก่าที่แตกหักไม่ว่าจะเป็นรุ่นร้อยปีร้อยแปดปีหรือร้อยสิบแปดปีก็ อยู่ในนี้นะครับเป็นมวลสารรวมกันอยู่ในนี้ครับพุทธคุณจาก พระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับผสมผงว่านผงว่านและเกสรดอกไม้ต่างๆรวมอยู่ด้วยนะครับ เราก็จะมาดูพิมพ์และมาดูตรายางกันนะฮะเนื้อหา ขององค์พระเป็นยังไงนะครับ เรามาดู พิมพ์แรกก่อนครับอ่าตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า อันนี้เป็นแบบ แตก ลายงานะครับ ซึ่งจะมีทั้ง แบบแตกลายงาและก็ไม่แตกลายงานะครับ ชุดก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับ พิมพ์นี้ เราจะดูพิมพ์ เราจะดูพิมพ์ยังไงเพื่อให้ดูออกเวลาหยิบขึ้นมาว่านี่เป็นพิมพ์นี้เป็นทรงอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องดูทรงพิมพ์ก่อน เดี๋ยวผมดูอันนี้อันนี้เป็น องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับ ถ้าสังเกตพิมพ์พระประธานเนี่ยก็คือ จะมีจะมีลักษณะ พิมพ์ ใหญ่กว่าองค์อื่นนะครับพิมพ์ใหญ่กว่าองค์อื่นนะครับ แล้วก็จะมีจุดหลักที่จำที่สำคัญก็คือจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรง ด้านข้างนะครับ ส่องให้ดูนะครับ อ่านะจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับอ่า มีจุดไข่ปลา คือถ้ามีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้ก็คือพิมพ์พระประธานนะครับ อ่าอันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะครับเป็นพิมพ์พระประธาน นะครับ ส่วนด้านหลัง ยันก็จะมีหมึกสี แดงสีน้ำเงินสีม่วง แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากจะเจอกันแบบ สีแดง สีน้ำเงินนะครับ สีม่วงนี่เจอน้อยนะครับ ในบรรดาทุกพิมพ์พิมพ์ที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือจะเป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์นี้นะครับที่ได้รับความนิยม ฉะนั้นเวลาแยกขายเขาก็เลยจะขายพิมพ์พระประธานแพงกว่าพิมพ์อื่นนะครับ ส่วนพิมพ์ที่ ได้รับความนิยมรองลงมา ก็จะเป็น พิมพ์ เจดีนะครับ พิมพ์พระเจดีย์ พิมพ์เจดีย์ พิมพ์เจดีย์เราจะดูได้ไงว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์เจดีย์เนี่ย ลักษณะของ องค์พระนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนเจดีย์นะครับ เป็นสามเหลี่ยมเจดีย์ ถ้าเทียบกับ องค์พระประธานนะครับ จะเห็นไหมครับฐาน ของท่านจะมีความแคบกว่านะครับตรงนี้ แล้วก็ จะลดขึ้นไปด้านบน เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม พิมพ์สามเหลี่ยมเขาก็เลยเรียกพิมพ์นี้ว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ แล้วก็จะมี พระเกศของท่านจะติดซุ้มพอดีนะครับ นี่พระเกศของท่านจะติดซุ้มพอดีพอดี แต่ถ้าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนี่ย อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูม อ่าจะเห็นว่าฐานเห็นไหมครับ ฐานของพิมพ์เกศบัวตูมจะกว้างกว่า กว้างกว่าพิมพ์เจดีย์ นะครับ อ่าแล้วก็ พิมพ์ใหญ่ฐานจะกว้างสุดนะครับ อันนี้พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมนี้ก็คือเราจะสังเกตได้จาก เกศ ที่ เกศของท่านนะครับ พระเศียรท่านจะไม่จรดซุ้มนะครับ มีลักษณะเหมือนดอกบัวตูมนะครับเขาก็เลยเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ เจดีย์ แล้วก็มี พิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ปั๊มยันเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้จะจางๆแล้วฮะ องค์นี้ก็จะชัดเจนหน่อย องค์นี้ก็จะจางๆหน่อย สีก็จะเป็นน้ำเงินบ้างแดงบ้างแล้วแต่นะครับ ส่วนอีกสองพิมพ์เนี้ยก็คือเป็นพิมพ์รูปเหมือนอันนี้คือดูง่าย เข้าใจตามเนื้อหาเลยครับเป็นพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ นี่พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระจันทร์โต เห็นไหมครับยันก็จะมีสี แดงออกม่วง จะมีแดงออกม่วงด้วยนะครับ นี่เป็นพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ แล้วก็มีพิมพ์คะแนนนะครับเป็นพิมพ์เล็ก พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระจันทร์โตเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ ส่องแล้วจะเห็นเม็ดมวลสารที่ชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจนเลย นะครับ ทำไมเขาเรียกพิมพ์คะแนนนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเวลาพิมพ์พระเยอะๆนะครับ หรือกดพระเยอะๆเนี่ยจำพอจำนวนมากครบร้อยองค์ปุ๊บ เขาก็จะทำพิมพ์คะแนนมาหนึ่งอันนะครับว่าโอเคครบร้อยองค์แล้วนะ พอทำไปสองร้อยองค์ก็พิมพ์คะแนนมาหนึ่งอันฉะนั้นพอตอนทำเสร็จเขาจะมานับ พิมพ์คะแนนเอาครับว่า ผลิตพิมพ์ไปกี่องค์แล้วก็คือนับจากพิมพ์คะแนนเอา เช่นพิมพ์คะแนนนับได้สิบ องค์ก็แสดงว่า ปั๊มพระพิมพ์พระไปแล้ว ร้อยองค์ เอ่อพันองค์ครับตัวที พิมพ์พระไปแล้วพันองค์นะครับเพราะว่าร้อยองค์ปั๊มทีหนึ่งร้อยองค์ทำพิมพ์คะแนนทีหนึ่งร้อยองค์ทำพิมพ์คะแนนทีหนึ่ง เขาก็จะมานับมานับตัวพิมพ์คะแนนเอานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์คะแนนด้านหลังก็จะเป็น รูประฆังนะครับ พิมพ์ว่า วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์คะแนน แล้วก็อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่รูปเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ แตกลายงามเหมือนกัน มียันประทับชัดเจนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ เนื้อหาก็จะ มีสีขาว สีออกขาว สีออกเหลืองนวลนะครับ แล้วแต่ว่า มวลสารใดจะมากกว่ากันและกดพิมพ์พระเป็นยังไงนะครับ อ่า นะครับจำง่ายๆคือพิมพ์พระประธานมีจุดไข่ปลานะครับ แล้วก็ พิมพ์เกศบัวตูม เกศจะไม่จรดซุ้มนะครับ แล้วก็พิมพ์เจดีย์ พิมพ์เจดีย์ก็องค์ เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เป็นทรงเจดีย์นะครับ อ่าแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพิมพ์รูปเหมือน อ่าแล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ รุ่นนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ ก็ยังน่าเก็บน่าสะสมกันอยู่นะครับ ส่วนตัวกล่องเองก็ เป็น ลักษณะ มนนะครับ ไม่ไม่สี่เหลี่ยมซะทีเดียว เขียนว่าอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปี สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม ยี่สิบสองมิถุนายนสองห้าสามเจ็ดนะครับ ก็ยังน่าเก็บอยู่ครับ งานประกวดก็ยังมีทุกรอบนะครับ มีให้ประกวดทุกรอบ ใครสวยๆก็ส่งไปประกวดกันได้นะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ราคายังน่าเก็บกันอยู่นะครับ สมเด็จไอ้อนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีเนี่ยราคายัง ยังหลักร้อยกันอยู่นะครับ น่าเก็บครับ ยังน่าเก็บอยู่ โอเคครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ช่องนาบุตรพระเครื่องก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ขอขอบคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เราจะได้มีเนื้อหาสาระ ดีๆ เอาพระมาให้แบ่งปันความรู้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Super Thanks นะครับ จะโอนค่าน้ำร้อนน้ำชากาแฟ ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีและขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ